นะครับเอางี้เมื่อวานเล่าให้ฟังเรื่อง การเลือกตั้ง
อบต
องค์กรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่พิษณุโลก
อืม ค่ะ
นะฮะซึ่งผู้สมัคร นายกเนี่ยคะแนนเท่ากันใช้วิธีจับฉลากผมก็นึกว่าเออมันก็มีกรณีเดียวนี่แหละ ปรากฏว่าไม่ใช่ครับท่านผู้ชมครับมันมีอีกหลายที่นะฮะ
อืม
ที่คะแนนเท่ากันทำไมประชาชนใจใจแบบว่าเป๊ะขนาดนั้นครับ
รักเท่ากัน <chuckles>
เออ ที่อบต.คลองนาครับนี่อบต.คลองนาอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา ปรากฏว่าก็มีสองท่านครับเป็นผู้สมัครสมาชิกนะเมื่อวานนี้นายกใช่ไหม
อืม อืม
คุณเสน่ห์ทองใบนะครับหมายเลขหนึ่งแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือคุณ
อืม
คุณ คุณวิชัยทิพย์พิทักษ์หมายเลขสอง
สอบตนะอืม
อ่าก็สมาชิกนั่นแหละครับ
อืม
คะแนนมาเท่ากันเป๊ะทั้งคู่เลยนะฮะแม่ร้อยเจ็ดคะแนนเท่ากัน
อืม
แน่นอนครับเมื่อคะแนนมาเท่ากันแบบนี้กฎระเบียบก็อย่างที่บอกไปคือต้องจับฉลากแต่ของฉะเชิงเทราจับฉลากช้าไปสองวันครับ
เออ เกิดอะไรขึ้นนะคะ
เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับ
เออ
ปรากฏว่าสาเหตุที่จับฉลากช้าเนี่ยทางด้านของเอ่อ คุณอุดมศักดิ์นะครับในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้งเนี่ยนะบอกว่าเนื่องจากว่าทั้งสองคนนั้นขอเวลาไปบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซะก่อนยังไม่พร้อมมาจับสลากในวันแรก
ขอไปบนก่อน
ขอไปบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ฉะเชิงเทราก็มี ก็มีอยู่แล้วนะ อ่า
อ่า
ที่เดียวกัน
เขาก็ไปเลยวัดหลวงพ่อโสธรไปไหนตอนไหนไปบนบานศาลกล่าวทั้งสองฝ่าย
เออ ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็มาจับครับจับก็เหมือนเดิมฮะทางประธานใช่ไหมเอ่อก็จะเป็นคนจับเลือกก่อนว่าใครจะจับก่อนจับหลังอันที่หนึ่ง
อืม
พอได้เลือกก่อนจับก่อนจับหลังเสร็จก็เอ่อก็จะมีสองสองม้วนแบบเนี้ย
อืม
ม้วนไหนได้รับการเลือกกับม้วนไหนไม่ได้รับการเลือกนะครับกองเชียร์ก็เยอะไปหมดเลย
อืม ก็ใส่ไว้ในลูกบอล
อ่า
อ่า
ใส่บาตรพระนี่แหละเพื่อให้ดูว่านี่นะพวกเรามากับพระ
อ่า
นี่จับอ้าวดูบรรยากาศตอนจับดูสิฮะมีไหมอ่ะ
อ่า มีสิ
กองเชียร์ก็มีอ่ะ นี่ นี่
<chuckles> กองแกงกองแกง
อ่าสองสองชิ้นสองชิ้น แต่ลุ้นระทึกมากนะ เออ คนจับคนแรกก็คือ คุณวิชัยใช่ไหม แล้วก็คุณ เสน่ห์ และคนที่ได้คือ
คุณเสน่ห์
คุณ
คุณเสน่ห์ใช่ไหมน่ะ
คุณ
<laughs> คุณเสน่ห์จริง
คุณเสน่ห์ครับ
อ๋อ ที่จับขี้หลังอะนะ
คุณเสน่ห์ครับ
อ๋อ
นี่ จับทีหลังฮะ
อ่า
เอ ออ้าวลองไปฟังแกหน่อยครับแกเป็นว่าที่สบตครับ
อ๋อก็ดีใจครับ พร้อมที่จะไปดูแลประชาชนท้องท้องที่ครับ
เอ่อก่อนหน้านี้เตรียมตัวมายังไงไหมครับ มาจับสลาก
อ๋อก็สบายๆครับ ผมพร้อมทุกเวลาครับ
อืม
ครับ ระหว่างระหว่างการจับสลากกับตอนนับคะแนนไหนตื่นเต้นมากกว่ากันครับ
จับฉลากตื่นเต้นฝ่าครับ
อ่ายินดีด้วยเออมันมีอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมครับนี่ผมว่าเป็นกรณีที่สองน่าจะหมดแล้วนะ
อ่า ค่ะ เออ มีอีกที่หนึ่ง
เฮ้ยจริงเหรอ
มีค่ะคะแนนเท่ากันเป๊ะอีกแล้วนะคะที่สมุทรสงครามค่ะ
ฮะ อะไรจะขนาดนั้นครับ
อบต.ท่าคาอำเภออัมพวานะคะ
อืม
นี่กกต.ก็โอ้ยเอาแล้วนะคะต้องจับสลากผู้สมัครหมู่ที่เจ็ดตำบลท่าคาเหมือนกันคะแนนเนี่ยแปดสิบเก้าคะแนนเอ้ยแปดสิบหกคะแนนเท่ากัน
อ่าอ่านี่ไง
อ่านี่ค่ะ
คุณพิรมกับคุณปิยวัฒน์
ใช่ค่ะ
อ่า
คุณปิยวัฒน์อายุสามสิบเก้าเบอร์หนึ่งคุณพิรมก็คือเป็นผู้หญิงนะใช่เป็นผู้หญิงด้วยเบอร์สองอายุห้าสิบเก้า
อืม อ่าหญิงกับชายด้วย อ่า เออ
คุณพิรมเนี่ยเป็นอดีตสมาชิกสอบต.ท่าคานะคะหลายสมัยรวมแล้วก็สิบสี่สมัยแต่ว่าปีนี้เท่ากันเป๊ะเลยนะคะต้องจับสลากสองครั้งเลยนะคะ
อ่าฮะ อืม อืม นี่ คุณพิรมมาแล้ว
อ่า
นี่
แต่ว่าแหมทุกคนนะพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเหมือนกันเพราะว่าคะแนนเท่ากันเนี่ยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องมาค่ะ
เออ เออ
นะคะต้องพึ่งพากันนิดนึง
อ่านี่คุณปิยวัฒน์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าไปไปบนบานศาลกล่าวเหมือนกัน
แน่นอนแน่นอนเพราะว่ามันเท่ากันแล้วอะคะแนนน่ะ
อ่าครับ <laughs> คือบางทีเนี่ยนะมันก็แม่คนที่ได้ก็ดีใจอะนะแต่คนที่ไม่ได้แม่โอ้โหแกเล่นทุบกำใหญ่ขนาดนี้นะ
อืม <laughs> ปากรอบทิศเลยนะคะ
โอ้ โอ้โห
เออ
คือแบบผมไม่เคยเห็นใครจุดธูปเยอะขนาดนี้นะ
เรียกว่าระดมมาทุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้เลยนะคะ
โอ้ ผมว่าถ้าแกจุดเยอะขนาดนี้แกต้องได้แล้วล่ะฮะประกาศผลออกมาเป็นยังไงเนี่ย
อ้าวอันนี้ก็ ก็ขึ้นอยู่กับการจับนะคะอ่ะมาดูบรรยากาศการจับหน่อยนะคะ
อืม อืม
ก็อธิบายกฎเกณฑ์เหมือนที่พี่กำภูอธิบายเมื่อสักครู่กฎเกณฑ์เดียวกัน
อ่ากฎเกณฑ์เดียวกันเลย อ่า
อ่าจับสลากปุ๊บ
อ่าเดี๋ยวไปดูจับสลากเลย
อ่า
เอาละ เป็นคนคุณปิยวัฒน์จับก่อนละสิเนี่ย คุณปิยวัฒน์จับก่อน อ่ามาโอ้โหใบอีก
โอ้โหยังไม่พอค่ะ
โอ้แกก็บ่นมาเยอะแล้วนะพี่
ค่ะ
อ่า โอ้ยนานด้วย
<laughs>
<laughs> รุนระทึกระทึกท่านผู้ชมดูนะฮะ
เออ
เขาจะเขียนว่าได้รับหรือไม่ได้รับนะฮะเขายังไม่เปิดอ่าเอาละ
อ่า อันนี้สอบตนะ
อ่าเปิด นับหนึ่งถึงสามเปิดเลย ใครใคร ใครครับหญิงหรือชาย หญิงหรือชาย อ้าวคุณ
อ่า
คุณคุณพิลมโบกมือละ คุณพิลมโบกมือเรียบร้อย
อ่า
เพราะฉะนั้นคุณปิยวัฒน์อ่ะจับมือจับไม้กันเหมือนเดิม
ก็แสดงความยินดีกัน
เอาน่ารักนะ
น่ารักมากบรรยากาศดีค่ะ
อันนี้น่ารักนะโอ้ยเหมือนการเมืองอเมริกันเลยเนี่ย
อืม นะ
เออพอใครเป็นผู้ชนะก็ ก็จับมือจับไม้ให้กำลังใจกันอ่ะ
ยินดีด้วยกันนะคะอ่าก็ไปทำงานให้กับประชาชนเหมือนกันในฐานะสมาชิกอบตฟังผู้ชนะหน่อยนะคะ
เออ อืม
อ๋อ รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ ก็ อ่า ตื่นเต้นนะบอกไม่ถูกเลย
อืมไปไปบนมากี่ที่ฮะ
ก็ไปบนไปบนพระมาก็สามสามที่ครับ ก็มีวัดจุฬาวัดจุฬามณีอ่า แล้วก็วัดวัดสุดนะครับหลวงพ่อโตครับ แล้วก็มี อ่าหลวงพ่อบ้านแหลมครับสามที่ครับ แล้วก็มีที่ที่ใกล้บ้านครับ ที่ว่าล่าสุดแบบที่ผมมาก็คือหลวงพ่อบ้านแหลมครับหลวงพ่อโตโดนะครับ ที่ว่าบ้านเกิดของผมครับ ที่ผมอยู่วัดโตโดอะไรเงี้ยครับก็ไปขอพรท่านอะไรเงี้ยครับ ครับ แล้วก็ขอพรจากพ่อแม่ไหว้พ่อแม่อะไรเงี้ยครับก็ขอให้ได้ได้ได้ครับได้ได้รับเลือกตั้งอะไรเงี้ยครับ
เห็นว่า อืม
ครับ
เห็นว่านอนไม่หลับมาหลายคืนแล้ว
ก็ ใช่ครับมันตื่นมันตื่นเต้นครับหลายอย่างครับลุ้นรอลุ้นอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับ
อ่า
เออท่านผู้ชมครับ
ค่ะ